สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับซีในรายการ Nine in Trend รายการของคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจ IT และถ้าคุณพร้อมแล้ววันนี้เรามาอัปเดตเทคโนโลยีและนวัตกรรมล่าสุดกันเลยค่ะ ถ้าเราเปรียบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้กับมนุษย์เนี่ยนะคะซีเชื่อว่า processor จะเป็นสมองคน แต่มีอีกหนึ่งอวัยวะในคอมพิวเตอร์ที่ถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆสำหรับการติดตามดูภาพที่กราฟิกสวยๆ ดีไซน์ล้ำๆ หรือการเล่นเกมที่มีกราฟิกเยอะๆ อุปกรณ์ตัวนั้นมีชื่อว่าการ์ดจอค่ะ ตอนนี้หลายคนเวลาจะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ก็พูดถึงว่าการ์ดจอตัวนั้นสเปคอย่างนี้การ์ดจอตัวนี้ต้องใช้แบบนั้น วันนี้ซีจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งการ์ดจอที่ขาดกันซะไม่ได้เลยสำหรับคนที่ต้องการเล่นกราฟิกหนักๆ เพราะว่าตัวนี้คือการ์ดจอ 3 มิติ แน่นอน ตอนนี้เราอยู่ในโลกยุค 3 มิติเหนือขึ้นไปแล้วล่ะค่ะ ไปดูดีกว่าว่าการ์ดจอ 3 มิตินั้น จะทำให้เรามีความสุขกับการเล่นคอมพิวเตอร์มากขึ้นแค่ไหน การ์ดจอเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับนักเล่นเกมค่ะ ซึ่งวันนี้ซีจะพาไปดูหลักการทำงานของการ์ด NVIDIA GeForce ที่เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ได้พัฒนาระบบ 3D Card หลักการทำงานของภาพ 3D เหมือนกับการดูภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอ 2 ภาพพร้อมๆกัน นอกจากนี้การถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอแบบ 3 มิติ ต้องถ่ายจากกล้องแบบพิเศษที่มีเลนส์ 2 ตัว ที่วางคู่กันเหมือนตาของมนุษย์ หรือกล้อง 2 ตัววางคู่กันแบบนั้นแหละค่ะ แล้วบันทึกภาพในเวลาเดียวกัน ยาก ต้นทุนสูง และต้องการบุคลากรเฉพาะทางด้วยนะคะ แต่พอเรานำเทคนิคนี้มาใช้กับเกม NVIDIA ทำให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ เมื่อกราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce Render เกมที่รองรับ GeForce 3D Vision Driver Forceware จะ render ภาพในเกม 1 เฟรม เป็น 2 ภาพค่ะ ที่มีมุมมองของกล้องต่างกันเล็กน้อย เสมือนกับตาซ้ายและตาขวาของมนุษย์ที่อยู่คนละตำแหน่งกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ภาพจะเข้าสู่ลูกตากลมๆ ต้องผ่านแว่นตาพิเศษก่อน ซึ่งแว่นตานี้จะมีเลนส์พิเศษที่เรียกว่า Liquid Crystal Shutter Glasses ระบบเลนส์นี้จะทำหน้าที่ในการเปิดและปิดเลนส์ของแว่นตาทางด้านซ้ายและขวาสลับกัน เพื่อให้พอดีกับภาพที่ส่งมายังจอ LCD อย่างพอดิบพอดี และระบบเลนส์นี้จะทำงานด้วยความเร็วสูงมากเป็น 10 ครั้งต่อวินาที ซึ่งเร็วเกินกว่าที่มนุษย์จะมองเห็นได้อีกนะคะ ด้วยเทคโนโลยีจาก GeForce 3D Vision นี้จะเป็นผลให้เรามองเห็นภาพแบบตาซ้ายและตาขวาสลับกันอย่างรวดเร็ว ก็เลยกลายเป็นภาพ 3 มิติ ที่มีความตื้นลึกสมจริง น่าอัศจรรย์มากเลยละค่ะ สิ่งที่เราต้องใช้ควบคู่กับการ์ดจอที่ขาดไม่ได้ก็คือ จอ LCD ที่มีอัตราการ refresh rate อยู่ที่ 150 Hz สาเหตุที่ต้องใช้จอที่มีอัตราการ refresh rate ที่ 120 นี้ ก็เพราะว่าเมื่อเรามองภาพผ่านแว่น 3 มิติ ความเร็วของการเปิดปิดเลนส์ของแว่น จะส่งผลให้ความเร็ว refresh rate ของจอภาพนั้นลดลงเหลือประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ทางด้านประสิทธิภาพนั้น GeForce 3D Vision กินทรัพยากรในระบบมากพอสมควรเลยเลยค่ะ ในการเล่นเกมพร้อมกับระบบแว่นตา 3 มิตินี้ กราฟิกการ์ดต้องใช้พละกำลังในการ render ภาพมากขึ้น เป็นเท่าตัว เนื่องจากตามที่ได้บอกแล้วนะคะว่ากราฟิกการ์ดต้อง render ภาพทั้งตาซ้ายและตาขวา ให้เป็นผลในประสิทธิภาพ การผลิต frame rate ก็จะลดลงถึงประมาณ 50-60%เลยนะคะ ซึ่งนับว่าต้องแลกมาด้วย frame rate ที่ลดลงพอสมควร ในอนาคตปัญหาอาจถูกแก้ไขด้วยระบบการ์ดจอคู่ SLI ซึ่งกราฟิกการ์ดแต่ละตัวจะ render ภาพตาซ้ายตาขวาแยกออกจากกัน ก็จะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมลื่นไหลมากขึ้น โอ้โห ทึ่งเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะ และคุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับรายการเราได้ผ่านทาง facebook.com/nineintrend สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ